เอาเลิกเรียนแล้ว เลิกเรียนแล้ว เลิกนานหรือยัง เปียกยังเอาก้อนกระดาษงุ้มหัว เรียกว่าเขาเราเอาอันนี้บอกงุ้มหัวบ่ได้เอาพีกงุ้มหัวเอาก้อนกระดาษงุ้มหัว <laughs> มาแก้มือแก้มือ แก้มือได้แล้ว ฮะ อันนี้เลย
จะเขียนตัวเลขให้ฟังก่อน
มานี่ก่อนเลยเรา มาบัดที่นี่เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ อย่าเสียให้น้องเพิ่นเขียน ตัวเลขให้ อ่ะให้ตาแก้มือระบัดเอาเจ๋งๆเอาโตมันสิออกนะ เอาโตมันสิออก เดี๋ยว เอาตัวที่มันจะออกได้ เพิ่มพูนฝันไหม ฮะไม่ได้ฝันอ๋อ จะเขียนให้อย่างเดียว มีแค่นี้320มีแค่นี้320มันคือ6แค่นั้นนะ เดี๋ยว แอดมินที่เขียนกันด้วยครับเด้อ งวดนี้ให้เข้าได้เข้าทั้งบนทั้งล่างไปเลย เขียนให้แปลกๆต้องแปลวนะครับแปลวเด้อนะครับ320 326ตัด2ตัว เดี๋ยวตาตัดเองก็ได้ มี32 30
2
36 20ใช่ไหม แล้วก็มี26โอ้แปลว่าได้หาคู่เลยงอน มาห้าคู่เต็มเต็ม
ขอเขียนที่หน่อย
ฮะ
เขียนเลข
จะเล่นเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน มาแบบนี้เลยครับเด้อนี่เพิ่นเขียนแบบนี้320เป็น326น้ำก็ได้นะครับ มาสูตรนี้นะครับบัตรที่นี่ เพิ่มพูน ชอบตัวไหนมากที่สุด ชอบตัวไหนมากที่สุด เนี่ย1 2 3 4 5ชอบตัวไหนมากที่สุด ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม เอา ไปกลับด้วยครับเด้ออันนี้ไปกลับเอานะครับน้องเพิ่นเขียนมาจังซี่ แอดมินก็เขียนตามนะครับ ไปตำกับอันตัวดังเขาเจ้าแต่เนาะบัดทีนี้ ไอ้ตัวตำตัวดังตัวเด็ดเขาเจ้าแต่เนาะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็น32 30 36 20 26นะครับแต่ว่าเพิ่นมักตัวนี้นะครับ เพิ่นมักตัวนี้3ตัวสิมาแบบนี้นะครับเด้อ น้องเพิ่มพูนนะครับงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 67นะครับ เขียนให้แล้วหันหลังเซย สูตรเก่านะครับเขียนให้แล้วสิหันหลังเซย บ่ได้หัวซาหยัง แล้วเราก็เบิ่งเอาตัวเลขน้ำเพิ่น เบิ่งเอาตัวเลขน้ำเพิ่น มันนี่เพิ่นใจดีครับนะครับ มาฮอด เอิ้นมามันก็มานั่ง เพิ่นก็มานั่งปั๊บลงเลย แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักนะครับ ออกตัวนี้ไหมเนี่ยออกตัวนี้ใช่ไหม เพิ่นว่าออกตัวนี้พร้อมนะครับเนี่ย 36ตัวที่เพิ่นมัก แอดมินก็เลยวงกลมให้นะครับเพราะว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมัก36แดดอ่อนๆต้องยามแลงนะครับยามเพิ่นเลิกเรียนแล้ว ต้องค่อย มาตามนะครับเพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียน กลับจากโรงเรียนเราก็มาตามนะครับเดี๋ยวแอดมินก็สิโชว์ให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ อันนี้ลายมือเพิ่นนะครับ อันนี้ลายมือเพิ่นนะครับนะ แอดมินก็เลยแปลออกมาเป็น3ตัวนะครับ3 320 326นะครับมันตัดกับสิมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัดสิมาฝั่งนี้มา32 30 36 20 26นะครับ แอดมินก็เลยถามเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวนี้นะครับแอดมินก็เลยวงกลมให้นะครับ ก็เป็นเบื้องเป็นแนวทางนะครับ น่าจะเป็นโชคลาภนะครับเพราะว่าน้องเพิ่นเคยให้ มาแม่นกับหลายงวดนะครับปีนี้ท่านได้มาจากงวดอยู่นะครับ ท่านได้ เข่าอยู่ งวดนี้ก็บางว่าคงสิเข่านะครับ เดี๋ยวให้คุณยายได้ตังค์ด้วยเด้อ ให้คุณยายโชคดีด้วยนะครับ ได้ตังค์แน่นอนแม่นว่างวดเนี่ย โอ้พองกหัวหันหลังให้ย่างดีเด้อเขินบ่เดี๋ยวนะ ฮะ เขินบ่คือยังหันหลังใส่กัน
ข้าว หิวข้าวจนหนูกัดอันนี้เลย
โอ้ยหิวข้าวจนกัดอันนี้เลยสั้นว่าเจ้าของเขินเมื่อวานเนี่ย
หันแหม
เจ้าของเขินเมื่อวานนี่นั่น <laughs> หิวข้าวจนต้องกัดอันนี้เลย
กินพิซซ่า
เอาพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับเด้อนะครับมาประมาณใช่ไม่ใช่ไปพิสูจน์กันนะครับวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ